Pas une bon.
อืม เพื่อนบิลลี่ให้นะจ๊ะขนม เพื่อนแขก
C'est India.
เออ อินเดียเหรอ นี่ตัวหนังสืออินเดีย
Bill Mike.
เออสวยว่ะ เพื่อนอินเดียให้หรือเพื่อนมุสลิม
Non, India.
อือหือ แพงอะ กินแล้วนี่อร่อยอ่ะ ชอบกิน คือเขาเก่งมากนะ เนี่ยทำขนมม้วนๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยังเอามาใส่นี้ข้างในอีกอ่ะ คือดูหนังแขกมาก <laughs> เพื่อนแขกเลยให้ขนม ถ้าเราดูหนังแบบ มุสลิมเพื่อนมุสลิมมิลลี่ก็ให้ให้นั่นอะให้ขนมเนาะ มิลลี่เขามีเพื่อนหลายชาตินะจ๊ะ เพื่อนดำก็มี อืมอร่อยรีวิวขนมเนาะ ต้องกินกับน้ำชาไอ้ต้มน้ำชาพอดีเลยอะ ขนมอะไรจาระบีที่ไหว้เจ้าที่เป็นหวานหวานนะอร่อย อืมแต่อันนี้มันกินแบบ กินแบบเทียนๆคือเขาเก่งมากอะดูดิ ดูสิคะสวัสดีค่ะ <laughs> เนี่ย อือหืออันนี้อร่อยมากเป็นกะละแมนข้างในอ่ะ โอ้โหกินทุกอัน อร่อยจริงๆ